ขอความสุขความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธรรมานุสรณ์วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยทุกคนทุกท่าน เรื่องบารมีธรรมครูบาอาจารย์ตอนนี้ มาเล่าให้ฟังเป็นตอนที่ 26 ก็จะ ได้มากล่าวถึง ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่มีผู้เคารพนับถือมากองค์หนึ่ง ก็คือ หลวงพ่อสุพจน์ วัดศรีทรงธรรม ที่ตำบลบึงปะทูอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อสุพจน์นี้ท่านละสังขารแล้วเมื่อปี 2565 ในอายุ 71 ปี เป็นคนยุคเก่าตั้งแต่พ.ศ. 2488 มาบวชหลังกึ่งพุทธกาลหลังพ.ศ. 2500 มาแล้ว เป็นพระที่มีชื่อเสียงมาก ในเรื่องของการปลุกเสกวัตถุมงคล โดยเฉพาะตะกรุดที่ขึ้นชื่อมากก็คือตะกรุดพุทธคง มหาอุด พุทธคงอุดปืน ว่าด้วยเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ที่ให้การเคารพนับถือมาก ก็เป็นบรรดาพวกทหารพวกตำรวจ แล้วก็ ประชาชนทั่วไปที่ต้องทำงานเดินทาง สิ่งที่มีความเสี่ยงต่างๆก็มักจะนิยมมากราบมาบูชาวัตถุมงคลร่วมบุญกับหลวงพ่อสุพจน์ นำวัตถุมงคลเป็นเหรียญบ้างเป็นตะกรุดบ้างไปพกพาติดตัว มีชื่อเสียงมากในเรื่องของแคล้วคลาด คุ้มกันภัยกันมีดกันปืน ป้องกันอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆได้ แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องยกเลิกเรื่องกฎของกรรมไป เว้นเสียแต่ว่าคนนั้นมีกฎของกรรมจะต้องเป็นไปก็ต้องตามนั้น แต่ถ้าหากว่าบุคคลใดวิบากกรรมเก่าไม่หนักเกินไป แล้วบุญกุศลใหม่พอมีอยู่บ้าง ก็อาศัยวัตถุมงคลที่หลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนี้ท่านปลุกเสก นำไปพกพาติดตัวใช้ได้ผลแน่นอน อาตมาเองมีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อสุพจน์นี้เพียงครั้งเดียวในชีวิต เมื่อสมัยตั้งแต่ก่อนบวชพระ บวชเมื่อปี 2552 แต่รู้สึกว่า จะได้ไปกราบในช่วงประมาณปี 2540 กว่าๆ 40 ไปปลายเกือบ 50 โดยเดินทางไปกับรุ่นน้องมหาวิทยาลัยนเรศวรที่รู้จักกัน อาตมาในฐานะเป็นรุ่นพี่ รุ่นน้องคนนี้ก็ เรียนอยู่ที่ม.นเรศวรคณะวิศวะ ชื่อ นิตินิรพันธ์ สนทนาปราศัยกันถูกคอ ก็มีวันหนึ่งก็ชวนกันไปทำบุญที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ขากลับก็ได้มีโอกาส ได้แวะไปกราบไปทำบุญบูชาวัตถุมงคลกับหลวงพ่อสุพจน์ โดยส่วนตัวแล้วมีความเคารพศรัทธาในครูบาอาจารย์ทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นธรรมยุต หรือจะเป็นมหานิกายหรือจะเป็นวัดบ้านหรือสายวัดป่าก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนโดยส่วนตัวของอาตมาแล้วเคารพครูบาอาจารย์ ทั้งหมด ไม่ว่าจะสายใดแบบใดขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีฌานสมาบัติมีญาณมีธรรมะมีวิปัสสนาญาณมีสมถกรรมฐานมีการศึกษาในพระธรรมวินัยปฏิบัติได้ อาตมาเคารพทั้งสิ้น ในสมัยนั้น ได้มีโอกาสไปกราบหลวงพ่อ ก็ไม่ทราบว่าพระที่วัดนั้นมีกี่รูปแต่ว่าตอนนั้นไปพบหลวงพ่อกำลังนั่งรับแขกอยู่เพียงแค่ องค์เดียว อาตมากับ รุ่นน้องมอนเรศวรพิษณุโลกนี้ก็ไปกันสองคน นำรถส่วนตัวไปพบหลวงพ่อพอดีเป็นความโชคดีมาก ในสมัยเมื่อก่อนโน้นถ้ามีโอกาสไปทางด้านอุทัยธานีนครสวรรค์ ก็จะแวะไปทำบุญที่วัดท่าสุงอุทัยธานี แล้วก็ไปกราบ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรที่นครสวรรค์ ขากลับมาก็จะผ่านที่บรรพตพิสัย ก็แวะไปกราบทำบุญกับหลวงพ่อสุพจน์ ได้รู้จักท่านจากนิตยสารธรรมะ นิตยสารพระเครื่อง อาตมาก็เป็นคนชอบศึกษาแล้วก็ชอบสะสม ใช้บ้างไม่ใช้บ้างสะสมไว้บ้างไว้ถวายวัดบ้างไว้ใช้ในกิจงานอนาคตของสงฆ์บ้าง ก็ได้อ่านหนังสือนิตยสารพระเครื่องวัตถุมงคล เขาก็เล่าถึงประวัติเกี่ยวกับหลวงพ่อสุพจน์ส่วนหนึ่ง ท่าน เกิดมาเมื่อปี 2488 มาบวชเมื่อปี 2508 โดยปฏิปทาเท่าที่เคยได้ฟังมา ท่านก็เป็นฆราวาสญาติโยมธรรมดาธรรมดาเหมือนประชาชนทั่วไป ในสมัยที่เป็นฆราวาสก็เป็นคนมีอุปนิสัยดุดัน เป็นคนผงผาง เป็นคนเอาจริงเอาจังเป็นคนมุทะลุ ถ้าเรียกว่าตามภาษาของคนทั่วไปของวัยรุ่นก็เรียกว่าก็ประเภทดับเครื่องชนได้ เป็นประเภทที่ถึงไหนถึงกัน ถ้าไปเจอกับคนที่มีความสุภาพสมัยก็คงจะไปกันไม่ได้เพราะว่าเป็นคนละจริตอุปนิสัยกัน แต่ว่าด้วยความที่ท่านเป็นคนมุทะลุเป็นคนดุดันเป็นคนเอาจริงเอาจังพูดจาขวานผ่าซากแบบนี้ ถ้าอยู่ในทางโลกก็อาจจะลำบากสักนิดหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนที่ถูกจริตถูกคอกันจริงๆก็จะรู้สึกว่าอาจจะเหมือนเป็นคนไม่สุภาพอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ภายนอกที่แสดงออกมา ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งนั้นอยู่ในใจท่านเสมอไป เนื่องจากว่าจริตอุปนิสัยนี้ เป็นสิ่งที่ติดมากับจิตวิญญาณข้ามภพข้ามชาติ ชาติเก่าชาติก่อนมาแบบไหนเศษของบุญของกรรมของจริตอุปนิสัยบางอย่างก็จะติดตามมาสู่ชาตินี้ด้วย แต่ว่าถ้าไปในสังคมของชนชั้นผู้ดีมีการศึกษามีฐานะก็อาจจะรู้สึกว่าโผงผางไม่สุภาพก็คิดอย่างนั้นได้ ด้วยความที่ท่านเป็นคนมีอุปนิสัยอย่างนี้ พอมาบวชแล้วปรากฏว่าเกิดผลดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แนะนำให้ญาติโยมคณะสัตยาวัดป่าธรรมนุสรณ์ สังฆานุสรณ์เป็นคนโผงผางทะลุนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่าหลวงพ่อสุพจน์ท่านเป็นคน มุทะลุโมโหไล่พูดจาขวานผ่าซากพอบวชมาแล้วกลายเป็นเรื่องดี ก็เลยทำตัวเป็นเกเรอันธพาลแล้วก็มาบวชที่วัดป่าอย่างนี้ไม่ใช่ แต่หมายความว่าต้องการจะสื่อว่าหลวงพ่อนั้นแต่เก่าก่อนท่านเป็นแบบนั้น แต่พอท่านมาบวชพระ ท่านกลับเอาสิ่ง ที่ชาวโลกทั่วไปเห็นว่าไม่ดีไม่สุภาพไม่เรียบร้อยนี่นำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับในด้านชีวิตการบวชของท่าน เมื่อบวชมาแล้วท่านได้ศึกษา ได้เรียนรู้วิชาอาคมศึกษากับครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วก็มีการจาริกธุดงค์ไปปฏิบัติที่นั่นที่นี่ไปศึกษาวิชาการหลากหลายอย่างที่ท่านเน้นและชอบมากก็คือเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ชอบเรื่องการสักยันต์ ตะกรุดเลขยันต์ต่างๆวิชาอาคมต่างๆปรากฏว่าท่านทำวัตถุมงคลที่มีอานุภาพมาก โด่งดังแล้วก็ลงหนังสือหนังหามีคนบูชากันมากมายนั่นก็คือ ตะกรุดพุทธคงมหาอุด กันมีดกันปืน อาตมาก็มีโอกาสได้ไปบูชาท่านก็ทำหลายรุ่นอยู่เหรียญนั่นก็ทำ หลายรูปแบบ แต่ว่าบางส่วนท่านก็ทำของท่านเองมีเจตนาที่จะถ่ายทอดวิชาของท่านเองไปให้ลูกศิษย์ลูกหาคณะสัตยาได้บูชากันนำไปใช้กันแต่บางส่วนคณะลูกศิษย์ที่เขามีศรัทธาก็ทำมาถวายให้ท่านปลุกเสกแล้วก็ถวายไปที่วัดเลยอย่างนั้นก็มี ก็ไม่ใช่ว่าท่านสร้างเองทั้งหมด ครั้งนั้นที่ได้มีโอกาสไปกราบหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนี้ ก็ไปในช่วงที่ท่านกำลังพักผ่อนสบายๆพอดี เป็นศาลาน้อยๆคือที่ธรรมาไปมานี่มันตั้ง10 กว่าปีมาแล้ว ตอนที่บันทึกเสียงอยู่นี้ปี 2566 แต่ที่ได้ไปมาครั้งนั้นมันตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 2550 ก็เรียกว่าเกือบ20 ปีแล้ว วัดก็คงจะพัฒนาไปมาก การไปในครั้งนั้นก็มุ่งตรงจะไปกราบไปทำบุญแล้วจะไปขอบูชาวัตถุมงคลบางสิ่งบางอย่างของท่านมาติดตัว ไม่ได้มีโอกาสในการดูเสนาสนะสถานที่ภายในวัดสักเท่าไหร่ ก็เห็นมีกุฏิอยู่มีศาลาอยู่มีที่นั่งพักของท่านอยู่ แล้วก็มีจุดที่ให้บูชาวัตถุมงคล มีฆราวาสญาติโยมมีผู้ชายอยู่เหมือนจะประมาณสัก3 คน อุปถากดูแลท่านแล้วก็ คอยจัดการเรื่องวัตถุมงคลให้ ตอนที่ไปหลวงพ่อท่านนั่งอยู่บน เก้าอี้นั่งที่เป็นแบบยาวๆมีพนักพิงด้านหลัง ท่านนั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้ของท่านเป็นไม้ แล้วก็ใส่อังสะตัวเดียวไม่ได้ห่มจีวร ดูลักษณะเป็นพระที่ร่างกายทะมัดทะแมงดีไม่ใช่พระอ้วน ทะมัดทะแมงดูจะอาจจะผอมสักนิดหนึ่ง ก็เข้าไปกราบ เขาพอไปกราบเสร็จปุ๊บเราก็ไปด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่หลวงพ่อท่านเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ พอท่านเห็นเราเข้าไปเราก็เดินยิ้มไปท่านก็ทำหน้าเฉยๆแต่ใช้สายตาจ้องมาที่เรา พอ นั่งลงยังไม่ทันจะกราบท่านถามไอ้มาจากไหนอ่ะ เราก็ฟังแล้วก็อึกสะอึกนิดหน่อย ก็ยิ้มยิ้มแล้วกราบบอกมาจากพิษณุโลกครับจะมากราบทำบุญกับหลวงพ่อพอดีไปทำบุญวัดท่าซุงมาไปกราบหลวงพ่อจ้อยมาเอาเหรอดี มาทำไมเอาอะไร ก็อยากจะมากราบทำบุญครับแล้วก็บูชาวัตถุมงคลกับหลวงพ่อด้วย เอออยากได้แล้วเอาสินะรู้เลือกเอาเลยเอาเลือกมาชิ้นหนึ่งไหนยิงออกไม่ต้องเอาไป เอาไปเฉพาะที่ยิงไม่ออก โอ้โหแค่ฟังเท่านั้นเอง เราถึงก็นิ่งอึ้งสองคนหันหน้ามองกันลอกแลกลอกฮ่า อย่างนี้เลยเหรอ คือพูดในใจด้วยแล้วก็พูดออกมานะอย่างนี้เลยเหรอ นิ่งอึ้งไปอยู่หน่อยนึง เราก็เลยถามท่านคุยเบาๆว่าอย่างนั้นเลยเหรอครับเนี่ยต้องยิงเลยเหรอครับบอกถ้ายิงออกจะเอาไปทำไมเห็นไหนยิงไม่ออกเอาไม่ต้องเอาไป ถ้ายิงไม่ออกนี่ถึงเอาไปบูชา แล้วเราก็เดินไปดูที่ตู้มีหลากหลายอย่าง มีทั้งเหรียญมีทั้งตะกรุดสารพัดอย่าง พอเราไปเลือกได้มาแล้ว ปรากฏพอมานั่งหลวงพ่อท่าน เอื้อมมือไปข้างหลังตัวท่าน ยกขึ้นมา จะลองไหม ลองอะไรครับหลวงพ่อเนี่ยเอามาเลยเหรียญมาเอาปืนยิงเลย <laughs> เราฟังตอนนั้นเราก็ตกใจ จะได้ลองดูมันแน่จริงหรือเปล่ายิงออกหรือไม่ออกถ้าออกไม่ต้องเอาไป ถ้าไม่ออกก็ไปติดตัวไปใช้ ถ้าว่าอย่างนั้น คือตอนนั้นเนี่ยเราไม่ทันตั้งตัวโอ้โหรู้สึกสะอึกอยู่น้อยๆแต่พอมาพิจารณาแล้วนี่แสดงว่า วาระจิตกำลังฌานของท่านมีความมั่นคงมาก ท่านมีความแน่วแน่มั่นคงในครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาท่าน ท่านมีความมั่นคง แน่วแน่ในคาถาอาคมมีความมั่นใจในสิ่งที่ท่านเรียนมา ที่สำคัญก็คือฌานของท่านนี่จะต้อง คิดว่าก็ต้องเป็นฌานสี่เป็นอย่างน้อย นี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของอาตมา แต่ท่านจะได้ฌานระดับไหนนี่ไม่ทราบ แต่คนที่จะมีความมุ่งมั่นชัดเจนพูดจาได้ฟันกันตรงๆแบบนี้ได้ ให้มั่นใจแบบนี้ได้ก็ต้องมีกำลังของฌานสี่เป็นพื้นฐาน ถ้ามีฌานสี่เป็นพื้นฐานแล้วไม่ต้องพูดถึงอะไร ฌานสี่นั้นเป็นกำลังที่สุดของสมาธิ เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่ จะสั่งอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้ ท่านยืนยันเลยว่าเหรียญของท่านเนี่ยถ้าจะเอามาเอาประเภทที่กันมีดกันปืนเนี่ย ได้มาปุ๊บก็ใส่มือเลยฟันเลย ฟันตูมเข้าไป ฟันที่แขนก็ได้ฟันที่หลังก็ได้ถ้าฟันเข้าไปแล้วก็ท่านจะยินดีในการ รักษาพยาบาลจ่ายค่าพยาบาลจ่ายค่าทำขวัญให้ แต่ถ้าฟันไม่เข้าเอาไปเลย ก็บูชากันไปเหรียญแค่100 กว่าบาทประมาณนั้นเอง ตะกรุดดอกนึงก็ไม่เท่าไหร่ ราคาถูกๆก็มี100ก็มีหรือถ้าดอกใหญ่มีจานยันมากก็อาจจะ300 400ในสมัยเมื่อเกือบ20 ปีที่แล้ว อาตมาก็ได้บูชาตะกรุดมาได้บูชาเหรียญมา เหรียญที่ท่านทำก็จะเป็นเอกลักษณ์ ก็มักจะมีเป็นรูปท่านแล้วก็มีรูปยัน แล้วก็อาจจะเป็นปืนไขว้กระดาบอย่างนี้ มียันสารพัดอย่าง ยันอาคมที่ท่านลงก็ พื้นฐานที่สุดเนี่ยจะต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน อักขระคาถาอาคมใดๆก็ตามก็จะต้องเริ่มต้นด้วยพระพุทธเจ้าเริ่มต้นด้วยพุทโธเริ่มต้นด้วยนะโมพุทธายะพระเจ้าข้าพระองค์อย่างนี้ จะต้องมีอิสวาสุหัวใจของอิติปิโสพุทธเจ้าสวากขาโตพระธรรมสุปนพระสงฆ์ จะต้องมีมะอะอุเนี่ยมีนะมะพะทะธาตุทั้งสี่มีพุทธสังมิหัวใจศีลหัวใจพระรัตนตรัย ยันแต่ละอย่างที่ดูในเหรียญหรือดูใน สิ่งที่จานในตะกรุดก็เป็นพระรัตนตรัยทั้งนั้น เป็นพระรัตนตรัยน้อมลงมารวมมาเป็นมงกุฎพระพุทธเจ้ามั่งเป็นบารมี30ทัศบ้าง มีอิติปิโส8ทิศบ้าง ดูแล้วคาถาก็เป็นคาถาคล้ายๆกับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายๆที่หลายๆองค์ แต่ความสำคัญความแตกต่างมันอยู่ที่ว่ากำลังจิตของแต่ละองค์ที่ปลุกเสกนั้นแตกต่างแค่ไหน วาสนาบารมีบุญเก่าของแต่ละครูบาอาจารย์ก็มาไม่เหมือนกันท่านมาในแนวของด้าน ฌานสมาบัติที่มีความเข้มข้นเข้มแข็งเป็นคนเอาจริงเอาจังเป็นคนผงผางพูดจาขวานผ่าซากเลย พูดคิดยังไงว่าอย่างนั้นเลยเป็นคนมีสัจจะบารมีเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นสั่งอะไรได้อย่างนั้น กำลังฌานมีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานปรารถนาจะเอาเรื่องอะไรก็สั่งได้ตามนั้นเลย เวลาท่านปลุกท่านเสกวัตถุมงคลท่านก็กำหนดเอาวัตถุมงคลไว้ตรงหน้า แล้วก็นั่งขัดสมาธิโยงสายสิญจน์มา อาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บารมีครูบาอาจารย์บารมีเทพเทวดา บารมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูของวิชาต่างๆรวมลงมา ปัจจุพลังลงมาแผ่อานุภาพลงมาสู่วัตถุมงคลทั้งหลายเหล่านี้ ให้มีผู้เจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะที่สุดก่อน จากนั้นท่านก็บริกรรมคาถาของท่าน การบริกรรมคาถาไปกับลมหายใจเข้าออกนี้ก็เหมือนการเจริญกรรมฐานตามปกติ ที่เราท่านทั้งหลายภาวนาหายใจเข้าพุทโธหายใจออกพุทโธ หายใจเข้าสัมมาหายใจออกอรหังหายใจเข้านะมะพุทธะ หายใจนะโมพุทธะอะไรก็ตาม ท่านก็ใช้คาถาของท่านที่ท่านได้เล่าเรียนมาภาวนาพร้อมกับลมหายใจ การที่จิตของเราไปอยู่กับคาถาไปอยู่กับลมหายใจโดยที่ไม่ส่งจิตออกไปสู่ข้างนอกก็เกิดสมาธิ เมื่อจิตเข้าสู่สมาธิแล้วเราก็ยังย้ำในคาถาในคำบริกรรมนั้นอยู่สมาธิก็เลื่อนลำดับเพิ่มขึ้น จากความฟุ้งซ่านก็ไปสู่ขณิกะสมาธิสมาธิเล็กๆน้อยๆ เข้าสู่อุปจารสมาธิขั้นกลางก่อนจะเป็นฌาน ภาวนาต่อไปก็ไปสู่ปฐมฌานฌานที่หนึ่ง เมื่อเข้าถึงปฐมฌานแล้ว บริกรรมคาถาอยู่ พิจารณากรรมฐานกองใดอยู่จิตมันจะทรงแน่นอยู่กับคาถาหรือกรรมฐานกองนั้น จากนั้นเมื่อจิตทรงแน่นมั่นคงในปฐมฌานแล้ว ถ้ายังคงมั่นคงเด็ดเดี่ยวนิ่งสงบอยู่โดยที่ไม่ฟุ้งซ่านออกไปจิตก็จะเลื่อนไปสู่ฌานที่สอง แล้วไปฌานสามฌานสี่ตอนนี้นี่ คาถาต่างๆก็จะหยุดบริกรรมหยุดภาวนาไปก็จะเหลือแต่จิตที่สว่างอย่างเดียว จิตที่สว่างนี้แหละเป็นจิตที่มีกำลังมาก เมื่อจิตเข้าสู่ อุเบกขาลมก็คือความเป็นกลางความวางเฉย ไม่รับสัมผัสสิ่งใดๆที่มากระทบ แล้วก็เอกัคคตารมณ์ก็คือจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวนี่คือกำลังของฌานที่สี่ เมื่อไปถึงฌานที่สี่แล้วไม่นึกไม่คิดไม่อะไรทั้งสิ้น ตอนนั้นจะไม่มีการอธิษฐานอะไรไม่มีการแผ่พลังประจุเรื่องใดๆจะไปอธิษฐานตอนนั้นเนี่ยไม่ได้จะต้องอธิษฐานไว้ตั้งแต่ตอนอุปจารสมาธิ จิตกำลังมีสมาธิเล็กน้อยอธิษฐานเลยว่าวัตถุมงคลนั้นต้องการให้เป็นด้านไหนด้านแคล้วคลาดท่านคุ้มกันภัยป้องกันพยันตรายกันมีดกันปืน อธิษฐานให้เสร็จแล้วจากนั้นก็บริกรรมคาถา แล้วก็เข้าสู่สมาธิเลื่อนไปลำดับไปอุปจารสมาธิฌานหนึ่ง พอถึงฌานหนึ่งแล้วพอจะไปฌานสองสามสี่คำบริกรรมจะหายไป ในช่วงที่คำบริกรรมหายไปนี่ไม่ใช่สมาธิมันตกมันมีสมาธิมากขึ้นจิตมีกำลังสูงมากขึ้น ก็ใช้กำลังจิตนี้แหละประจุลงไปสู่วัตถุทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญก็ตามเป็นตะกรุดก็ตาม ตั้งความปรารถนาดีๆเอาไว้ก็พลังนั้นก็จะประจุลงไปสู่ตะกรุด เมื่อคนเอาไปใช้ตะกรุดไปใช้เหรียญก็แคล้วคลาดคุ้มกันภัยแต่ท่านบอกว่าของท่านนะท่านยืนยันท่านลองได้ท่านพูดอย่างนี้ โดยทั่วไปครูบาอาจารย์หลายท่านท่านจะไม่ให้ลองพระ เพราะอะไร เหรียญก็ดีตะกรุดก็ดีส่วนใหญ่ก็จะมีรูปพระพุทธเจ้า จะมีรูปพระสงฆ์ซึ่งเป็นสรณะส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ก็ไม่อยากให้คนทั่วๆไปเป็นบาป ไปยิงรูปเหมือนพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ไม่สมควร ไปยิงรูปเหมือนพระสงฆ์ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็เกรงว่าจะเป็นบาปเขาก็จะไม่ให้ลองพระให้อธิษฐานพกติดตัวไว้ให้แคล้วคลาดคุ้มกันภัยแต่ของหลวงพ่อสุพจน์นี่ท่านเป็นผู้อนุญาตเองใครอยากมั่นใจถือเหรียญไว้เลยแล้วก็ยิงปืนเลย ถ้าดังเชะเชะไม่ออกเข้าไปได้ แต่ถ้าดังตูมขึ้นมาแล้วก็ท่านรับผิดชอบส่งโรงพยาบาลให้ค่าทำขวัญให้ ทำไมจึงมีความมั่นใจขนาดนี้ มั่นใจอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าสมาธิมีความมั่นคง สามารถทรงสมาธิได้เด็ดเดี่ยวระดับเป็นฌาน ก่อนจะมาเป็นฌานแบบนี้ต้องทำไงก่อน มันต้องมาจากการสวดมนต์จากการเดินจงกรมการหัดภาวนาการดูลมหายใจ กว่าจะมาเป็นสมาธิอย่างนี้มาไงต้องมาจากการรักษาศีลก่อน ก่อนจะไปเริ่มรักษาศีลตั้งใจรักษาศีลอย่างบริสุทธิ์ ตั้งใจมาบวชในพุทธศาสนาได้เนี่ย ต้องมาถึงจุดนี้ได้ยังไงต้องเกิดจากความศรัทธาศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยศรัทธาในพระพุทธเจ้า ศรัทธาพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ความศรัทธาในพระเจ้านี้เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ก็คือการระลึกถึงพระศาสดาของเราเอง ในเมื่อเรามีความเคารพในพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เคารพในครูบาอาจารย์ มีความศรัทธาในการปฏิบัติก็นำมาสู่การตั้งใจบวช เมื่อบวชแล้วยังมีความตั้งใจอยู่ก็พยายามรักษาศีลให้ดี นี่เป็นธรรมะทั้งหมด กว่าจะมาถึงจุดปลายได้นี้เหตุมันต้องดีก่อน รักษาศีลได้ดีมันสวดมนต์ มันศึกษาธรรมะเจริญกรรมฐานนี่เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ เมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆจิตก็เริ่มทรงสมาธิ ทุกวันก็ต้องสวดมนต์เอาจิตให้อยู่กับสมาธิอยู่กับบทสวด นั่งภาวนามีคาถาอะไรก็ท่องไปเอาจิตอยู่กับคาถานั้นอยู่กับลมหายใจจิตมันก็เป็นสมาธิ ภาวนาเรื่อยๆสมาธิก็กลายเป็นฌาน เมื่อเป็นฌานแล้วจะทำอย่างไรให้สมาธิมันทรงตัว ก็ต้องเจริญวิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นสมถกรรมฐานคือการทำให้จิตสงบ กับวิปัสสนากรรมฐานการลดละกิเลสเป็นสิ่งที่ต้องเดินคู่กันไปตามลำดับ เมื่อกำลังฌานเข้มข้นแล้วก็ต้องไปเจริญวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณมีอะไรมากมายก่ายกอง การพิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษของธาตุสี่ขันธ์ห้าการมีรูปร่างกาย การเปื่อยเน่าผุพองของสังขารร่างกายความเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ ความที่ทุกสิ่งอย่างต้องสลายตัวไปอย่างนี้ความเบื่อหน่ายในการเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายไม่มีความปรารถนาในรูปร่างกายอีกอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนาญาณมีหลากหลายอย่างมาก ทำไมเมื่อเจริญสมถกรรมฐานจนได้ฌานระดับนี้ต้องมาสู่วิปัสสนาญาณ ก็เพื่อที่จะรักษาอารมณ์ การเจริญวิปัสสนาจะทำให้จิตนั้นมีความเบาสบาย พอใจเบาสบายแล้วตัวสมถะก็คืออารมณ์ฌานก็จะทรงตัว ก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อสุพจน์ท่านปฏิบัติได้ระดับไหนแต่ว่าครูบาอาจารย์ที่มีความแกร่งกล้าขนาดนี้ศึกษามาขนาดนี้ ท่านก็คงจะ ได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาครบถ้วนอาตมามีความเข้าใจอย่างนั้น ทำไมจึงนำเรื่องราวขององค์หลวงพ่อสุพจน์นี้มาให้คณะศรัทธา วัดป่าธรรมานุสรณ์วัดป่าสังฆานุสรณ์ได้ฟังกัน ก็คือต้องการจะแนะนำ เป็นแนวทางว่า บางคนมีจริตอุปนิสัยแตกต่างกันไปบางคนสุภาพอ่อนโยนบางคนเป็น คนโผงผางเป็นคนมุทะลุเป็นคนชอบใช้กำลัง อย่างนี้แต่ละคนมีทั้งบูและบุญมีทั้งแข็งและอ่อน ถ้าอ่อนๆก็เข้ากับสังคมได้ง่ายเป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไป แต่ใครที่มีลักษณะเป็นคนแข็งๆก็ต้องเอาความแข็งนี้มาใช้เกิดประโยชน์ ในเมื่อเป็นคนแข็งคนแกร่งคนกล้าเมื่อมาบวช เมื่อมาปฏิบัติธรรมเมื่อมาสวดมนต์เมื่อมานั่งสมาธิก็เอาความเข้มแข็งตรงนี้ มาตั้งใจสวดมนต์เอาความเข้มแข็งตรงนี้มาตั้งใจทำสมาธิ ทำให้จิตมันสงบ ทำให้จิตมันเป็นฌาน อย่าเอาความแข็งแกร่งพวกนั้นไปเป็นอันธพาลไปทำร้ายคนอื่น ไปยิงไปฆ่าไปฟันชาวบ้านไม่เกิดประโยชน์สร้างบาปใส่ตัว เอาความเข้มแข็งส่วนนี้มาก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่ตัว อย่างเช่นหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนี้ เอาความเข้มแข็งมาฝึกให้ได้ฌานสมาบัติมาท่องภาวนาคาถาต่างๆให้เป็นกรรมฐาน และสุดท้ายก็ใช้ผลของมันมาเป็นวัตถุมงคล มาปลุกมาเสกมาทำโน่นทำนี่ให้เป็นประโยชน์กับ ชาวพุทธทั้งหลาย ทหารแคล้วคลาดปลอดภัยไปดูแลชายแดนก็ปลอดภัยดี ตำรวจไปจับผู้ร้ายไปสอดส่องพิทักษ์สันติราษฎร์ก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีอย่างนี้เป็นคุณเป็นบุญเป็นกุศล ใครที่มีพกติดตัวเดินทางไปทำงานทำการต้องใช้รถทุกวัน หรือทำงานในที่สูง เป็นวิศวกรเป็นช่างก่อสร้างถ้ามีความ ไม่สบายใจก็เอาวัตถุมงคลนั้นติดตัวไป หลายคนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็แคล้วคลาด อันนี้ถือว่าเป็นด้วยกำลังบุญบารมีของหลวงพ่อสุพจน์ ที่มีผู้เจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีความมั่นใจในครูบาอาจารย์ คราวนี้เมื่ออธิบายมาอย่างนี้ก็จะมีคนแย้งบอกว่า ทำไม ท่านอาจารย์ธรรมานุสรณ์ ไม่สอนธรรมะน่าจะเอาธรรมะมาสอนกันทำไมยกเรื่องวัตถุมงคล มาสั่งมาสอนมาแนะนำให้ ไปบูชาวัตถุมงคลอย่างนี้เป็นการยึดมั่นถือมั่น ก็ต้องตอบตามนี้ว่า จริตอุปนิสัยความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บุญบารมีที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เปรียบเสมือนเด็กม.6 ที่จบมหาวิทยาลัย ไม่ใช่ว่าเขา จะเลือกสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน มหาวิทยาลัยในประเทศไทย มีเป็นร้อย เขาชอบอะไรเขาก็ไปทางนั้น แต่ถ้าเขาตั้งใจเรียนจริงเขาก็จบปริญญาตรีได้ ที่สำคัญแม้จะไปในมหาวิทยาลัยเดียวกันก็ใช่ว่าเขาจะไปเลือกเรียนคณะเดียวกันภาควิชาเดียวกัน มีหลายสิบภาควิชาหลายสิบคณะ ถ้าตั้งใจเรียนเอาจริงเอาจังจบมาเป็นแพทย์จบเป็นวิศวะเป็นเภสัชเป็นทันตะ เป็นพยาบาลหรือรัฐศาสตร์หรือเป็นครู หรือเป็นสถาปนิกจบมาก็ได้ปริญญาตรีแล้วก็สามารถทำงานหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเอาความประสงค์ความชอบของตัวเองมาเป็นที่ตั้ง แล้วก็เกณฑ์ให้คนอื่นมาชอบเหมือนตัวเอง เราชอบแบบไหนเราก็ชอบไปแต่ต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร คนอื่นเขาชอบอีกแบบหนึ่งก็ต้องให้สิทธิให้เกียรติเขา เพราะว่าแต่ละคนก็ล้วนมีดีของตัวเอง เราต้องเข้าใจจุดนี้ถ้าเราไม่เข้าใจจุดนี้ชาวพุทธด้วยกันเองก็ตีกันก็ทะเลาะกัน พระภิกษุก็มีทั้งฝ่ายวัดบ้านแล้วก็ฝ่ายวัดป่า มีทั้งธรรมยุตมีทั้งมหานิกายมีทั้งพระนักเรียนมีพระนักปกครองมีพระนักปฏิบัติ บางองค์ก็เป็นทั้งพระนักเรียนด้วยพระปกครองด้วยแล้วเป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วย พระกรรมฐานก็มีทั้งกรรมฐานแบบสุขวิปัสสโกก็มี ที่ไม่ได้ความสามารถพิเศษอะไรเพียงแค่ได้สมาธิขัดเกลากิเลสได้นั้นก็มีฝ่ายที่ได้ทิพยจักขุญาณก็มี ในฝ่ายที่ได้ปัญญาสมาบัติก็มีฝ่ายที่เป็นปฏิสัมภิทาญาณก็มีเพราะฉะนั้น ต้องไม่เอาความแตกต่างพวกนี้มากะมาเกณฑ์ให้คนอื่นที่ไม่ตรงกับเรา ต้องเข้าพวกกับเราใครที่ทำไม่เหมือนเราเป็นฝ่ายผิดอย่างนั้นไม่ใช่ กรณีของหลวงพ่อสุพจน์นี้ต้องถือว่าเอาความดีของท่านมาเป็นแบบอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลักษณะอุปนิสัยที่มีความแข็งแกร่งเป็นคนเอาจริงเอาจังอย่างนี้ ปรับเอาสิ่งนี้มาใช้ในการสวดมนต์ให้เป็นสมาธิ ปรับเอาสิ่งนี้มาใช้ในการบำเพ็ญภาวนาให้เกิดสมาธิเอาสิ่งนี้มาทำให้เกิดฌาน เกิดความตั้งใจในการรักษาศีลมีความตั้งใจในการเคารพพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้จะเป็นประโยชน์ นี่ก็เป็นสาเหตุที่นำเรื่องราวของหลวงพ่อสุพจน์ จันทูปโมวัดศรีทรงธรรม อยู่ที่ตำบลบึงปะทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ นำมาเล่าให้คณะศรัทธาวัดป่าธรรมานุสรณ์วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยได้ฟัง แล้วก็นำไปเป็นเยี่ยงอย่างในการประพฤติปฏิบัติตน ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ